สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ป้าจันตั้งใจว่าจะขออนุญาตคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการสอน คณิตศาสตร์นะคะ ในระดับประถมแล้วก็มัธยมนะคะ ในรูปแบบใหม่ค่ะ คือปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าแอปทางด้านคณิตศาสตร์เนี่ยนะคะ ที่มีอยู่เยอะแยะแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยให้ผู้เรียนตอบคำถามทางคณิตศาสตร์ เช่นสมการได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยไม่ต้องใช้สมองคิดเลย อันนี้คุณครูทราบแล้วใช่ไหมคะ เช่นคุณครูก็มีสมการมาให้นักเรียนนะคะ อยู่ในกระดาษนะคะ หรืออยู่ในไฟล์ก็ตามนะคะ เช่น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ 5 อีกอันนึงอาจจะเป็น x กำลังสองเท่ากับ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นให้หาค่า y อย่างนี้เป็นต้นนะคะ สมการลักษณะนี้นักเรียนก็จะเอาแอปเนี่ยไปส่องนะคะ แอปตัวนี้ก็เช่นอย่างที่เห็นอยู่ก็คือ Microsoft Math Solver นะคะ ซึ่งยังมีอีกหลายตัวนะคะ อันนี้ป้าจันยกตัวอย่างมาเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็ถ้าดูตัวอย่างเราก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะนะคะ ว่าทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นตัวอย่างแล้วนะคะ เพราะนั้นคือผู้เรียนเนี่ยก็จะได้คำตอบนะคะ ในการแก้สมการออกไปง่ายๆเลยนะคะ โดยไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะ โดยเฉพาะว่ากำลังเรียนอยู่ทางบ้านเนี่ยนะคะ ทางออนไลน์ในช่วงนี้รับรองคะแนนเต็ม 10 เนี่ยก็ได้ 10 เต็มทุกรายเลยนะคะ ดังนั้นครูคณิตศาสตร์เนี่ยจะต้องตั้งผลลัพธ์การเรียนรู้นะคะ หรือที่เรียกว่า learning outcome เนี่ยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่ต้องตั้งว่าผู้เรียนสามารถมีแนวคิดเชิงคำนวณนะคะ หรือที่เรียกว่า computational thinking เนี่ยนะคะ ต้องมีแนวคิดเชิงคำนวณได้ แท้ที่จริงแล้วมันคืออะไรคะนะคะ แล้วก็จะสร้างทักษะนี้ได้อย่างไรนะคะ ในยุค New Normal ที่ทุกสิ่งอย่างของการคำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ยมันแก้ปัญหาง่ายๆด้วยแอป การเรียนคณิตศาสตร์แท้ที่จริงแล้วในปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่เป็นการฝึกหาผลลัพธ์ของโจทย์นะคะ แล้วมานั่งคำนวณบวกลบคูณหารตามสมการที่ครูตั้งไว้ให้อีกต่อไปแล้วนะคะ แต่เป็นการฝึกทักษะการคิดเชิงคำนวณ ซึ่งจะต้องใช้โจทย์ในลักษณะที่เป็นการแก้ปัญหานะคะ เช่นครูก็ต้องให้โจทย์ที่นักเรียนต้องสามารถย่อยปัญหาที่ซับซ้อนออกมาเป็นปัญหาย่อยๆและ แก้ด้วยกระบวนการต่างๆได้ ตัวผู้เรียนนี่ก็ต้องสามารถตั้งตัวแปรนะคะ แล้วก็คิดสมการขึ้นได้เองนะคะ หรือแม้กระทั่งหาแพทเทิร์นรูปแบบที่เกิดขึ้นในโจทย์นั้นๆให้ได้นะคะ ซึ่งนี่เป็นกระบวนการการเรียนรู้นะคะ ที่เกิดขึ้นในระดับประถมนะคะ ในเรื่องของเช่นในเรื่องของ bar model นะคะ เป็นการหารูปแบบแพทเทิร์นต่างๆของการบวกลบคูณหารนะคะระดับประถมนะคะ การเรียนคณิตศาสตร์มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะมันจะช่วยในการสร้างทักษะของการแก้ปัญหานะคะ เราไม่ได้ต้องการวัดผลความเร็วในการคำนวณนะคะ หรือไม่ได้วัดผลความถูกต้องของผลลัพธ์การคำนวณบวกลบคูณหารอีกแล้วนะคะ เพราะส่วนนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์สามารถจัดการให้เราได้อย่างไม่ผิดพลาด อยู่แล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโจทย์ในลักษณะนี้นะคะ 16 นาที 46 วินาที มีกี่วินาทีเป็นต้นนะคะ ซึ่งคุณครูก็อาจจะให้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ แต่ต้องการเพียงแค่ให้นักเรียนนะคะ หาวิธีการคำนวณออกมาให้ได้จริงๆนะคะ ทีนี้ที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็คือ Jupyter Notebook นะคะ ซึ่งใช้ในการเรียนคณิตศาสตร์ในปัจจุบันนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการสอนคณิตศาสตร์นะคะ ที่ใช้กันทั่วโลกจริงๆนะคะ เพียงแค่ผู้เรียนต้องรู้จักสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ ซึ่งมีในภาษา Python เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะคะ ดังนั้นจากโจทย์ตรงนี้นะคะ ตัวผู้เรียนเองนะคะ ก็จะต้องมานั่งคิดหาวิธีการแปลงจากโจทย์มาเป็นสมการแล้วก็หาคำตอบให้ได้ตรงอย่างที่คุณครูตั้งไว้นะคะ ก็จะรู้ว่า 16 นะคะ นาที เมื่อคูณกับ 60 วินาทีนะคะ ก็จะได้เป็นจำนวนวินาทีนะคะ แต่ยังมีอีก 46 วินาทีตามโจทย์ก็ต้องบวกเข้าไป แล้วเราก็กดรันผลใน Jupyter Notebook นะคะ เราก็ได้คำตอบออกมาที่ 1,600 หรือเช่นโจทย์ในข้อนี้นะคะ มอเตอร์ไซค์มีความเร็วเฉลี่ย 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เดินทางจากหาดใหญ่ไประนองนะคะเราก็ทราบระยะทางนะคะระหว่างหาดใหญ่และนองว่า 320 กิโลเมตร ก็ถามว่าใช้เวลาเดินทางเนี่ยกี่นาที นะคะ โจทย์นี้ในระดับประถมเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ายากใช้ได้ทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้อง คิดให้ได้นะคะว่า เราจะคำนวณออกมายังไง โดยที่ผลลัพธ์ที่คุณครูให้มาแล้วคือ 192 ดูนะคะ แต่ก่อนเนี่ยคุณครูจะให้มาแค่โจทย์นะคะ แล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนคิดหาคำนวณหาคำตอบนะคะ และคำตอบไม่ได้บอกออกมานะคะ ผู้เรียนก็จะไม่ทราบว่าด้วยการคำนวณบวกลบคูณหารที่คิดเองเนี่ยนะคะ ได้คำตอบตรงกับคุณครูหรือไม่นะคะ แค่เพียงตรงนี้ก็ทำให้เห็นแล้วว่านะคะ การให้คำตอบออกไปก่อนเนี่ยนะคะ ช่วยทำให้ผู้เรียนหวนกลับไปคิดว่า รูปแบบทางคณิตศาสตร์ที่คิดขึ้นมาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะ ดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะคะ มาเขียนโค้ด Python กันนะคะ ก็เรารู้ว่า ระยะเวลา ระยะทางนะคะ 320 กิโลเมตรนะคะ ใช้ความเร็วนะคะ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็ต้องได้ออกมาเป็นจำนวนชั่วโมง แต่คำตอบนั้นถามว่าใช้เวลากี่นาทีนะคะ เพราะนั้นเมื่อเราได้เป็นชั่วโมงแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือการเอามาคูณกับอีก 60 เพื่อทำให้ชั่วโมงเป็นนาทีนั่นเอง กด Shift Enter เพื่อรันผลค่ะ คำตอบก็จะได้ออกมาเป็น 192 อย่างที่คุณครูได้วางเอาไว้ค่ะ หรืออย่างเช่นโจทย์ในข้อนี้นะคะ ยกกำลัง 14 ของ 2 คืออะไรนะคะ คำตอบออกมาเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมาเขียนโค้ดของ Python นะคะ โดยที่นักเรียนก็ต้องรู้ว่าเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ในการยกกำลังนะคะ มันคือการใช้สัญลักษณ์สตาร์2ครั้งนะคะ นั่นคือ 2 ยกกำลัง 14 นะคะ และเมื่อรันผลออกมาก็จะได้ตรงกับที่คุณครูให้คำตอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือมาอีกข้อหนึ่งนะคะ ในข้อนี้ค่ะ ต้องการรู้เศษที่เหลือนะคะ เมื่อเราหาร 49 ด้วย 5 คืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยนะคะ ผู้เรียนจะต้องรู้สัญลักษณ์ของการหารนะคะ ที่เอาแต่เศษในภาษา Python ในภาษา Python การหารไม่ใช่แค่หารธรรมดาเท่านั้น ก็จะมีการหารอยู่ 3 แบบขึ้นไปนะคะ ทีนี้การหารที่เอาเศษจะใช้สัญลักษณ์เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นในข้อนี้ก็ต้องเอา 49 ไปเปอร์เซ็นต์ 5 นะคะ กด Shift Enter เพื่อรันผล เราจะได้เศษเป็น 4 นะคะ ตามคำตอบที่คุณครูตั้งไว้ค่ะ ส่วนการหารในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คือการหารที่เอาจำนวนเต็ม นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการหาผลลัพธ์ของการหาร 49 ด้วย 5 นะคะ จำนวนเต็มที่ได้คืออะไร นะคะ นะคะ อันเนี้ยลักษณะคำถามลักษณะเนี้ยนะคะ มันมีอยู่ในชีวิตจริงของคนเราเยอะแยะเลยค่ะ เช่นการทอนเงินเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วยให้ผู้เรียนในระดับประถมเนี่ยเข้าใจ ในเรื่องของการคิดคำนวณในชีวิตจริงได้ไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้ การเอาจำนวนเต็มนะคะ ก็คือหารเอาจำนวนเต็มก็คือสัญลักษณ์ เป็น เครื่องหมาย slash 2 ครั้งนะคะ แล้วก็กด Shift Enter เพื่อจะรันผลก็จะตอบว่า 9 ตามที่คุณครูได้ให้คำตอบไว้แล้วนะคะ ส่วนตัวอย่างในข้อนี้นะคะ เป็นการให้หาค่าเฉลี่ยนะคะ ซึ่งโจทย์ จะเขียนออกมาใน2รูปแบบนะคะ คือก็จะมีทั้งโจทย์อธิบายนะคะ แล้วก็เป็นการเขียนสมการให้ด้วยนะคะทีนี้ถ้าคุณครูเขียนเพียงแค่บรรทัดนี้นะคะ ก็คือโจทย์อธิบายนะคะ ว่านะคะ ค่าเฉลี่ยของผลรวมของกำลังสองของจำนวนเต็มตั้งแต่1ถึง5เป็นเท่าไหร่นะคะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าหากว่า ไม่มี การเขียนสมการมาให้น้องๆนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ตัดส่วนนี้ออกไปนะคะ ดูกันใหม่นะคะ ค่าเฉลี่ย ให้หาค่าเฉลี่ยของผลรวมนะคะ ของกำลังสองของจำนวนเต็มตั้งแต่1ถึง5นะคะ ดังนั้นผู้เรียนเนี่ยจะต้อง มีความสามารถในการเข้าใจนะคะ วิเคราะห์ ถึงคำถามและปัญหานี้ได้นะคะ โดยที่คุณครูไม่จำเป็นต้องเขียนสมการมาให้เลยนะคะ ดังนั้นคำตอบ ในข้อนี้นะคะ ถ้าให้น้องๆคิดนะคะ คุณครูก็จะให้โจทย์มาเพียงเท่านี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ ให้คำตอบมาด้วยนะคะ อันนี้จำเป็นมากเลยนะคะ ผู้เรียนจะได้รู้ถึงผลลัพธ์นะคะ ว่าการคำนวณที่เขาคิดมาเนี่ยถูกหรือไม่ถูกนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ลองมานั่งทำดูนะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องเห็นก่อนว่า กำลังสองของจำนวนเต็มตั้งแต่ 1 ถึง 5 แสดงว่ามี 5 ตัวเลขแน่ๆนะคะ ดังนั้นกำลังสองนะคะ ก็จะต้องเป็นตั้งแต่เลข 1 1 ยกกำลังก็คือ star 2ครั้งนะคะ ยกกำลังสองนะคะแล้วก็บวกกับ ตัวถัดมาคือ 2 ยกกำลัง2นะคะ แล้วก็บวกกับ 3 ยกกำลัง2แล้วก็บวกกับ 4 ยกกำลัง2แล้วก็บวกกับ 5 ยกกำลัง2นะคะ ทั้งหมดนี้คือผลรวมนะคะ ดังนั้นถ้าต้องการหาค่าเฉลี่ย ก็ต้องนำไปหารกับ จำนวนเต็มทั้ง 5 จำนวนที่มีนะคะ กด Shift Enter เพื่อดูผลลัพธ์นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 11 ตามที่คุณครูได้ตั้งไว้ ทีนี้สมมุติว่าน้องคิดผิดนะคะ สมมุติว่านักเรียนคิดผิด เช่นนักเรียนอาจจะคิดมาได้แค่ผลรวมของ การยกกำลังสองของ 1 ถึง 5 เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็คิดว่าจบแล้วนะคะ เมื่อรันผลก็จะเห็นว่าผลออกมาเป็น 55 ซึ่งไม่ตรงกับผลลัพธ์ที่คุณครูเขียนไว้ให้ ผู้เรียนก็ต้องมาย้อนคิดว่า ถ้าอย่างนั้นมันต้องมีอะไรผิดพลาดนะตรงนี้นะคะ นั่งคิดดูใหม่แล้วก็รู้ว่า อ๋อ ลืมหารกับจำนวนเต็ม ที่มี ทั้งหมดนะคะ ก็หารด้วย 5 อีกครั้งหนึ่งก็รันผลใหม่ค่ะ Shift Enter เห็นไหมคะ ก็จะได้ออกมาเป็น 11 นะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจนะคะ ก่อนที่จะส่งงานไปยังคุณครูได้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเห็นว่า Jupyter Notebook นะคะสามารถที่จะเขียนสัญลักษณ์ทางสมการคณิตศาสตร์ได้อย่างสวยงามทีเดียวเลยนะคะ ก็เหมาะมากนะคะสำหรับที่การที่จะสอนคณิตศาสตร์นะคะทีนี้ดูตรงนี้นะคะ การเขียนสมการทางคณิตศาสตร์ด้วย Jupyter Notebook นะคะ มันเป็นการเขียนด้วยภาษา Markdown นะคะ ซึ่งป้าจันจะนำมาสอนให้คุณครูต่อไปนะคะว่าการเขียนสมการนะคะด้วย Markdown เนี่ยทำได้อย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้เรารันผลตัว Markdown ออกมาก่อนนะคะ เขียนอย่างนั้นแล้วได้ผลลัพธ์ออกมาอย่างนี้นะคะ ข้อนี้เราก็ต้องมาหาค่า x นะคะค่า x ยกกำลัง 3 เท่ากับ 8 ยกกำลัง 3 บวกกับ 25 นะคะ ดังนั้นถ้า x เดียวนะคะก็จะเอาตัวยกกำลังนี้แหละนะคะ x ยกกำลัง 3 เนี่ยไปหารด้วย 3 นะคะ ดังนั้นทางด้านฝ้าขวามือนะคะ ก็ต้องเอาไป ยกกำลัง 1 ส่วน 3 นะคะ ดังนั้นคำตอบนะคะ เวลานำมาเขียน แก้ปัญหาทาง Python นะคะ ก็จะต้องเขียนเป็น 8 ยกกำลัง 3 นะคะ บวกกับ 25 และทั้งหมดนี้เราจะเอามายกกำลัง 1 ส่วน 3 นะคะ เพื่อให้เหลือเป็นค่า x ยกกำลัง 1 หรือ x นั่นเอง กด Shift Enter ค่ะ ตอบเป็น 179 คือค่า x นะคะ ทีนี้ในการสอนคณิตศาสตร์ทางด้านของสถิตินะคะ ตัว Jupyter Notebook เนี่ยก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะใช้สำหรับทางด้าน Data Science หรือการวิเคราะห์ข้อมูลมากๆอยู่แล้ว และเป็นที่นิยมอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง Jupyter Notebook มีความสามารถในการที่จะอ่านข้อมูลที่อยู่ในลักษณะเป็นคอลัมน์ แล้วก็ row นะคะ เป็นลักษณะ spreadsheet นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Excel หรือว่าไฟล์เป็น CSV นะคะ ก็จะเอามา เข้าเปิดอ่านได้ในตัว Jupyter Notebook ได้อย่างสะดวกนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่านะคะ การรันผลนะคะของการที่ได้ข้อมูลออกมา วิเคราะห์ข้อมูลออกมาเนี่ยผลที่ออกมาเป็นผลสรุปโดยแสดงเป็นรูปของกราฟนะคะ ก็อย่างเช่นในกรณีนี้คือการออกมาเป็นบาร์กราฟ ทำได้ง่ายๆด้วยคำสั่งเพียงคำสั่งเดียวนะคะ คือ bar plot นะคะ bar plot นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่านี่คือศักยภาพนะคะของการใช้ Jupyter Notebook นะคะ แล้วทำให้วิชาสถิตินะคะ เกิดความสนุกสนานขึ้นมาได้นะคะ สีสันพวกนี้ตกแต่งได้หมดเลยนะคะ รูปแบบตกแต่งได้หมด อันนี้เป็นตัวอย่างของการทำ bar chart นะคะทีนี้แล้วถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นเป็น scatter plot นะคะ scatter plot ก็รันได้ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของการแสดงกราฟแบบ scatter plot นะคะ การดูการกระจายของข้อมูลนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือ ความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะของ Jupyter Notebook นะคะที่มาใช้เป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการสอนคณิตศาสตร์ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ คุณครูสามารถเริ่มใช้ได้นะคะ ฝึกใช้นะคะ แล้วก็นำมาใช้ในการสอนได้ในระดับของเนื้อหาของประถมปลายเป็นต้นไปนะคะ โดยที่การเรียนรู้เรื่องของสมการทางคณิตศาสตร์เนี่ย ก็ต้องเข้าใจเรื่องของสัญลักษณ์ ในการที่จะใช้การคำนวณคณิตศาสตร์ด้วย Python เพียงเท่านั้นแหละนะคะ ในส่วนที่เป็นพวกกราฟลักษณะนี้ก็ต้องมีการติดตั้งตัวไลบรารีต่างๆเพิ่มขึ้น ซึ่งก็แน่นอนส่วนนี้จะไปอยู่ในมัธยม ต้นกับมัธยมปลายได้นะคะ